เมียว เมียวแม่อัญชลี แม่อัญชลีลูกสี่ ไปขึ้นรถไปเลยหาหมอแล้วเนาะได้เวลาแล้วครับไปเดินทางกันแล้ว แม่อัญชลีลูกสี่อัญชลี ลูกสี่เดี๋ยวไปหาหมอทำหมันนะลูกนะ วันนี้หมอว่ามาตัวเดียวก่อนลูก มาตัวเดียว เดี๋ยวค่อยจัดคิวทยอยไปเรื่อยๆครับ แล้วลูกก็เดี๋ยวรอให้ได้ ให้แม่ทำหมันสัก สัปดาห์ค่อยไปรับวัคซีนเนาะ ตอนนี้ลูกเขายัง เล็กอยู่ มาสักน่าจะ2 เดือน หมอบอกยังเล็กอยู่อย่าไว้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร แมว มีมาส่งกันแล้วลูก มีมาส่งเหรอแพนด้ารอรอบต่อไปลูกเนาะ แพนด้ารอรอบต่อไปนี่เดี๋ยวปู่นัดกับหมอกันเนาะ หมอจะได้ว่าวันไหนวันไหนลูกแม่เนาะ หรือว่าอย่าไปเลย ไปเลยไม่ได้หมอไม่ให้ หมอไม่ทำให้ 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 อ้าว <laughs> น้องเล็กสีสี เล็กสีสีขึ้นไปรอ บนนั้นแล้วเหรอ จะไปได้เหรอ ไปไม่ได้เล็กดูอุ้ยอุ้ยอุ้ย เล็กอยู่เนาะ โอ้แพนด้ากวนหลวงปู่ไปพาน้องไปหาหมอ พาแม่อัญชลีไปหาหมอเนาะ ไปแล้วแล้วขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถกันไปหาหมอกันเนาะ ป้าขึ้นรถไปละปิดเลยไป ไปละไปละ
ครบ
ไม่ร้องไม่ร้องไปแล้วเนอะออกวันแล้วลูกเนอะไปหาหมอ แม่เหมียว แม่ลูกสี่อัญชลีไม่เคยนั่งรถวันนี้นั่งรถไปเที่ยวแล้วลูก ก็วันนี้ออกจากวัดแล้วเนาะ ก็จะถือโอกาสนี้ถ่ายบรรยากาศ จากวัด ออกไปยังถนนนอกให้ ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันเนาะเดี๋ยวจะลองถ่ายยาวๆดูว่า <laughs> ถ่ายยาวๆให้ทุกท่านได้ดูว่า บรรยากาศ <laughs> จากวัด เส้นทางที่หลวงปู่บิณฑบาตคือเส้นนี้นะออกขึ้นไปนะ ว่าเป็นยังไง เป็นยังไงกันบ้างมีอะไรที่ ได้ดูได้เห็นกันบ้าง วันนี้นั่งรถยนต์ นานทยัน เรียนต่อไป ก็จะถ่ายให้ดูเฉพาะเส้นทางนะ ให้มองสองก็ทางไปด้วย ช่วงมีฝนตกลมแรงก็ มีพืชพันธุ์และเรื่องสวนและนาของชาวบ้าน ได้ล้มได้เสียหายบ้าง เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปทางขวา นี่ก็เส้นทางที่หลวงปู่บิณฑบาต ตรงนี้ที่เห็นรถ จอดเยอะๆนี่คือเขามาตัดข้าวโพดกัน ตัดข้าวโพดกันข้าวโพดครั้งนี้ แก่แล้ว เก็บข้าวโพดกัน เป็นอาชีพของ ชาวชนบทบ้าน แป้นโป่งชัย ในตำบลบ้านสาก็จะมีการปลูกข้าวโพดกันเยอะ ข้าวโพดบ้างปลูกพืชอื่นๆบ้าง สลับกันไปถึงเวลาหน้าฝนหน้านาก็ทำนากัน เอาพื้นที่ แทบจะไม่ได้ ว่าง จะปลูกต่อเนื่องไปเรื่อยๆปลูกพืชหมุนเวียนปลูกพืชหมุนเวียนนี้ดินจะไม่เสียดินจะ ได้รับ สารเคมีสลับกันไปเรื่อยๆได้ ก็รับดูรับชมไปเรื่อยๆเนาะ เส้นทางตรงนี้ไม่มีบ้านคนนะตรงนู้นจากนู้นมาถึงตรงนี้ ที่สะพานข้ามแม่น้ำวัง สะพานบ้านแป้น ตรงนี้หลวงปู่จะเอารถไปจอดตรงนี้นะ จอดไว้ตรงนี้แล้วก็เดินเข้าหมู่บ้านอันนี้เป็นพื้นที่ในหมู่บ้านแล้ว ที่หมู่บ้าน บ้านแป้นมี4หมู่บ้านด้วยกัน4หมู่บ้าน หมู่1หมู่6หมู่8หมู่9แบ่งกันเพราะประชากร พื้นที่กว้างนี้ก็เลยต้องแบ่งเป็น4หมู่ ตอนนี้มีรถบรรทุกเข้ามาขนสินค้า เราตามหลังเขานะก็ไม่เป็นไรถนนในหมู่บ้านก็จะแคบหน่อยหนึ่ง แคบ และถ้าบรรทุกสูงสิ่งที่ต้องระวังก็คือ สายไฟ ที่ข้าม ในถนนในหมู่บ้านนะ รถใหญ่ก็จำเป็นต้องวิ่งนะเพราะเรามาขนสินค้า ไป ส่งตลาด รถคันหน้านู้นเป็นรถ เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวก็ได้เก็บข้าวโพดก็ได้มีหลายรถมีหลายระบบ ตรงนี้ถึงถนนสาย1035ด้านซ้ายไปเมืองลำปางถ้าเลี้ยวขวาไป อำเภอแจ้ห่มอำเภอบางเหนือ เวียงป่าเป้าเชียงรายไปทางขวา ทางซ้ายไปลำปาง ลำปางไปจังหวัดตากกำแพงเพชรนครสวรรค์ ไปยาวถึงภาคกลางภาคใต้เลยได้ แต่เดี๋ยวขึ้นไปทางเหนือทางขวาครับ ระยะทางจากวัดไปถึงคลินิกหมอประมาณ10กว่ากิโลเมตร วันนี้ก็วิ่งมาเรื่อย วิ่งถนนสายเส้นนี้เป็น อนาคตจะเปลี่ยนเป็น ปรับเป็น4 เลนนะ ไปทะลุถึงเชียงราย
เอาอะไรอ่ะ
พะเยาแพร่น่านได้หมด
เอาอะไร
เนี่ยเราเงี้ยๆตลอดทางเลย ให้ดูให้ชมไปเนาะ ดูกันยาวๆเลยดูยาวๆนี่10 กว่ากิโลเมตรถ้ารถวิ่งก็ประมาณ10 กว่านาทีนะ10 กว่านาทีเดี๋ยวเราก็ดูถ้าคลิปยาวเกินไปเดี๋ยวก็พูดไป <laughs> ตัดไปบางช่วงก็ได้นะ ตัดบางช่วงให้เหลือใน10 กว่านาที ถ้าดูยาวไปเดี๋ยว คนจะเบื่อไม่มีอะไรให้ดูเลยดูแต่ของข้างทาง ก็เล่าเรื่องราวอะไรให้ฟังไปนะ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านเนาะที่ได้รับชมคลิปของหลวงปู่ ในทุกๆคลิปในทุกๆกิจที่หลวงปู่ได้ไป เมื่อวานนี้ก็ไปดำหัววันก่อนก็ดำหัว วันนี้มาดูแลน้องเหมียวเดี๋ยวกลับไปก็ไป ซ่อมระบบไฟกับ ประปาท่อประปาแตก มีฝนตกใส่เมื่อวาน ลมแรงต้นไม้หักใส่ ท่อประปาแตกก็ใส่ไฟ ตอนนี้น้ำไม่ไหล ก็เดี๋ยวค่อยกลับไปซ่อม ตอนเย็น ถ้ามารับเหมียว จะเหมียวไปไว้ที่คลินิกหมอก่อน วันนี้ก็วิ่งไปกลับไปกลับ4 รอบ 5 โมงประมาณ5 โมงกลับมารับเหมียว ทีนี้จะเข้ามายัง ชุมชน อำเภอแจ้ห่มแล้ว แต่เราจะวิ่งสายนอกจะไปเข้าสายในตลาด เพราะในตลาดนั้นมีบ้านคนเยอะตลาด รถก็เยอะ จะวิ่งสายนอกสายตรงไปนี่ครับ อันนี้ก็จะมีบ้านพักตากอากาศ ที่ทุกคนเข้ามาเที่ยวชมธรรมชาติที่นี่ก็สามารถพักที่นี่ได้นะ อันนี้ก็ มีหลายหลายสถานที่ด้วยกัน ตรงด้านซ้ายนี่เป็นลีลาวดี ก็มีหลาย หลายร้อยที่ห้องที่พัก และตรงนี้ก็มี ด้านซ้ายนี่ก็มีอันนี้เป็น ห้องพัก อ่านไม่ทันชื่ออะไร ตรงนี้เป็นทางสามแยก ด้านซ้ายเป็นอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาคำลือเจ้าพ่อพญาคำลือเป็นเจ้าเมืองวิเชียรนครเมื่อสมัยอดีต ครับถึงจุดนี้ขอ ยุติคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเพราะเพิ่งได้ครึ่งทางอยู่เดี๋ยวจะยาวนานไป <laughs> ก็ขออนุโมทนากับทุกคนทุกท่านที่ได้รับชมคลิปของหลวงปู่ ในทุกๆคลิปในทุกๆกิจ ที่หลวงปู่ได้ไปปฏิบัติมาก็ขออำนวยพรให้ทุกท่าน จงพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดก็ได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนา ว่ากันทุกคนทุกท่านเถิดสาธุ เดี๋ยวถึงหมอแล้วลงเนอะรอแป๊บนึงเนาะถึงแล้วเดี๋ยวถึงแล้ว เดี๋ยวถึงแล้วใจเย็นๆ ใจเย็นๆเนาะจะถึงแล้วค่ะ